สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการถามตอบแต่ว่าเทปนี้ก็จะเป็นเทปพิเศษหน่อยนะครับสำหรับแฟนๆโรเจอร์สนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโรเจอร์เป็นหลักๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราจะพูดถึงเสื้อใหม่ก่อนนะครับดีไซน์นี้เลียนแบบมาจากคุณชัชชาตินะครับฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลงนะครับตัวนี้นะครับ300
สวัสดีครับ
บาทไม่ขายนะครับ500 บาทก็ไม่ขายนะครับมีแจกฟรีเท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องโรเจอร์ข้างๆผมนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ใครจับนี่ โอ้โหเปลี่ยนเลย
เฮ้ยไอโรเจอร์มันหน้าตาขี้เหร่กว่านี้นะอันนี้สวยเกิน
โอ้โห
<laughs> ก็ตัวนี้นะครับเป็น Harbeth รุ่นครบรอบ 40 ปีนะครับสำหรับผมก็มีที่ซื้อเก็บไว้นะครับพี่ๆท่านใดอยากสนใจนะครับสำหรับ Harbeth รุ่น 40 ปีนะครับตอนนี้ผมมี ทั้งรุ่น P3 นะครับทั้ง 30.2 แล้วก็ Compact 7 ES3 นะครับเป็นรุ่น 40 ปีทั้งหมดเลยนะครับผมยังพอมีสต็อกเหลืออยู่นะฮะพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
โหนี่ขายของอย่างนี้เลยเหรอ
ขายของเลย
โอเคครับเราก็อยู่กับเจ้าโรเจอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีทั้ง LS 3 5A แล้วก็ LS 5/9 นะครับทั้งคู่ก็ลงท้ายด้วยคลาสสิกคลาสสิกนี่มาจากอะไรครับผม
คลาสสิกก็คือเขาพยายามทำหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกให้ขี้เหร่ที่สุดนะครับ <laughs> เน้นให้เหมือนเมื่อก่อนมากที่สุดเลยฮะเหมือนตัวต้นแบบสมัยก่อนเหมือนในรุ่นที่ยุคดั้งเดิมของ BBC เลยนะฮะที่บริษัทสวิตโทนทำให้กับ
อ่า อ่า
BBC นะฮะเลยแต่ว่า
และข้างในฮะ
ข้างในเนี่ยเขาก็จะอัปเกรดให้ทันกับทันยุคทันสมัยนะฮะกับการฟังเพลง
ก็ตามสมัยนะสมัยก่อนเขาเพลงยุคก่อน
ใช่ยุคนี้
อุปกรณ์เขาก็เป็นรุ่นใหม่หมดนะครับตอบสนอง
ใช่ครับก็ต้องทำเรื่องมิติเสียงเวทีอะไรให้มันสู้กับลำโพงยุคปัจจุบันได้นะครับ
แล้วทีนี้ก็ ถึงได้มีพี่ๆนะครับชาวเครื่องเสียงที่น่ารักสงสัยว่าเอ้ยถ้าเป็นอุปกรณ์ใหม่แล้วมันเสียงอะไรเงี้ยมันยังจะเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเสียงเขาพยายามทำเนื้อเสียงนะครับให้เหมือนจริงที่สุดแล้วก็จุดเด่นๆเลยก็คือความเที่ยงตรงนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของ BBC เลยนะครับตัวนี้ก็พยายามทำตรงเนี้ยเป็นจุดแข็งของเขาอยู่แล้วเขาก็พยายามทำจุดแข็งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมิติเวทีเสียงนะครับ สเกลเสียงที่มีความใหญ่โตมากขึ้นนะครับ ในขณะที่ลำโพงเนี่ยมีขนาดไซส์ที่ค่อนข้างเล็กนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นของประเทศอังกฤษอยู่แล้วก็คือพัฒนาทำคิดค้นที่ประเทศอังกฤษแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในยุคหลังๆมาก็ถูกซื้อไปทำที่ประเทศจีน แล้วก็มาถึงตอนนี้ที่คุณเอ็มเป็นคน
ใช่
import เข้ามาก็กลับไปทำที่อังกฤษใครเป็นผู้ที่เอากลับไปทำครับลองเล่า
ใช่ครับ คุณแอนดี้วิทเทิลครับแอนดี้วิทเทิลนี่ก็คือเป็นผู้ออกแบบและวิศวกรให้กับ Audio Note UK มาก่อนหน้านะครับทั้งทำด้าน amp แล้วก็ลำโพงเลยนะฮะทีเนี้ยเขาชื่นชอบ
อ่า
ตัวโรเจอร์อยู่แล้วด้วยเขาก็เลยเอาแบรนด์ที่มันเป็นตำนานนะครับกลับมา
ครับ อ่า
เหมือนเขาบอกว่า reborn นะคือทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะฮะ
ครับชอบในสิ่งไหนครับสำหรับตัวโรเจอร์นี่ถึงได้ตัดสินใจนำเข้ามา
โรเจอร์นี่ผมชอบมันก็คือหน้าตาขี้เหร่อย่างนี้นะฮะแต่ว่าผมชอบมันทุกตรงเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่พอเรา ฟังเสียงด้วยหน้าตามันแบบนี้ด้วยอาจจะเป็นที่ความชอบผมส่วนตัวด้วยแหละครับ
ข้อดี ที่ชอบตั้งแต่ที่นำเข้ามาแล้วก็ได้ฟังเองหรือว่าฟังเปรียบเทียบจากเจ้าตัวรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนรุ่น original จริงๆที่ผลิตในอังกฤษ
ครับ
แล้วก็รุ่นที่ผลิตในจีนแล้วก็กลับมาเป็นรุ่นนี้อยากให้พูดข้อดีที่มันมีมากกว่า
ครับ เริ่มต้นเลยนะครับอันนี้คือผมเคยใช้อยู่แล้วนะครับของตั้งแต่โรเจอร์ทำเวอร์ชันที่ทำในจีนนะครับรุ่นก็ครบรอบ 65 ปีของเขานะฮะ
อ่าฮะ
เวอร์ชันนั้นแล้วก็ รวมไปถึงเวอร์ชันเก่าเก่ากึกเลยที่ทำในอังกฤษ
ครับเวอร์ชันแรก
ก่อนหน้านั้นนะฮะอันเนี้ยผมเคยใช้มาก่อนแล้วทั้งหมดนะฮะแล้วก็ พอยิ่งมานำเข้าเอาไปให้ลูกค้าฟังที่บ้านแล้ว ก็เจอบ้านลูกค้าอีก
อ่าฮะ
ก็ทีนี้ลูกค้าก็ชอบเลยก็คือฟังเทียบกันเลยครับคือถ้าไม่ดีกว่าเขาก็คือไม่ต้องเอาเลยก็คือเอาอย่างนี้ไปเลยฮะแต่ส่วนมากก็คือมันก็ลูกค้าก็อาจจะเป็นนักสะสมด้วยเขาก็เลยซื้อตัวนี้เพิ่มไปครับผม
ครับ อ่า อ่า ครับ จะหาว่าอวยซะมากก็ พอเราพูดถึงข้อดีแล้ว <laughs> เรามีข้อเสียไหมอะเอาจริงๆถามจริงๆเอาเริ่มจากตัวสารภาพก่อนก็ได้อะ
ข้อเสีย ข้อเสียนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยครับสำหรับพี่ๆบางท่านอาจจะไม่ชอบตรงหน้าตามัน
อ่าฮะ
แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างเลยคือคุณแอนดี้อ่ะเขาพยายาม ทำหาอุปกรณ์พวกตัว R พวกตัว C อะไรพวกนี้ครับเขาพยายามหา ในแบบฉบับที่เป็นแบบดั้งเดิมสมัยก่อนให้เหมือนมากที่สุดนะครับอันตรงนี้คือจะเป็นข้อเสียก็คือโรงงานเขาหาผลิตได้น้อยแล้วครับ
ครับ อ่า
แต่ผลิต R ตัว R ตัว C ในยุคแบบในหน้าตาในยุคแบบนั้นนะฮะทีนี้มันก็เลย เกี่ยวกับเรื่องการผลิตที่มันค่อนข้างช้านะครับแล้วก็เหมือนง่ายๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีล็อตใหม่เข้ามา
ครับ ฮะ
ล็อตใหม่เข้ามานี่ผมสั่งดักไปเลยนะครับสั่งไป20คู่ก็คือ
ครับผม
สั่งเยอะไปก่อนเลยเพราะว่าแล้วก็สั่งให้ครบทุกสีด้วย
อ่า ครับ
เพราะว่าพอผมสั่งล็อตนี้เสร็จเขาแจ้งมาเลยว่าตอนนี้มันเกิดสงครามที่รัสเซียนะฮะทีนี้เขาสั่งไม้อัดเบอร์รัสเซียไม่ได้
ครับผม อ่า
ทีนี้เขาขาดแคลนไม้อัดเกี่ยวกับการดัมตู้นะฮะทีนี้เขาเลยบอกว่าล็อตต่อไปเข้าเร็วสุดก็คือเดือนธันวาปลายปีเลยครับ
ครับ อ่าก็คือถ้าพลาดล็อตนี้ไปก็อาจจะต้องรอถึงปีหน้าต้นปีหน้าเลยเพราะว่ากว่าจะผลิตกว่าจะเสร็จแล้วก็กว่าจะส่งมาอีกนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาอะเพิ่งกลับมาทำในอังกฤษได้ไม่เกิน3ปีนะฮะทีเนี้ยเกี่ยวกับลายผลิตเกี่ยวกับคนช่างทำตู้ช่างทำออกแบบด้านในนะครับบางทีมันก็ตอนนี้ผมว่าลำโพงเขาเริ่มนิ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะแต่ว่า
ครับ อ่าฮะ ครับผม อ่า
อาจจะติดเกี่ยวกับวัตถุดิบก็เรื่องแอมนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมีทยอยตามนำเข้ามานะครับผมก็ได้สั่งไปแล้วนะครับอีกล็อตหนึ่งแต่ว่าก็ต้องอาจจะต้องรอสักหน่อยนึงนะครับผม
มีแอมด้วยนะฮะ อาจจะไม่ใช่ข้อเสียอย่างที่ข้อที่ผ่านมาก็คือเขาพยายามหาวัสดุที่มันใกล้เคียง แบบเดิมมากที่สุดก็เป็นข้อดีแต่ว่า ก็ส่งผลให้ผลิตช้าหาของยาก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในเรื่องส่วนของความต้านทานที่ คนส่วนมากเนี่ยที่เป็นแฟนโรเจอร์สเองก็จะรู้อยู่แล้วว่าความต้านทานค่อนข้างสูงครับ 15 โอห์มตรงนี้เป็นปัญหาไหมครับในการ matching กับแอมต่างๆในการเล่น
อ๋อปัญหาจริงๆมัน ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ผมลองฟังกับแอมทั้ง Solid State ทั้งแอมหลอดนะครับที่มันมีถ้าแอมหลอดเนี่ยบางยี่ห้อมันจะได้เปรียบก็คือมันมีตั้งแต่4โอห์ม8โอห์ม16โอห์มให้เสียบนะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมลองมากับแอมหลายๆตัวก็ไม่มีปัญหานะครับ
อ่าฮะ ครับ ก็คือ
แต่มันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ15โอห์มเสียงมันยิ่งเที่ยงตรงเหมือนจริงครับผม
อ่า ก็ 15 โอห์มก็คือเขาสร้างความต้านทานให้มันเยอะที่สุดเพื่อความผิดเพี้ยนของเสียงที่น้อยที่สุด
ใช่ มันอาจจะไม่ใช่เป็นโรเจอร์รุ่น ดั้งเดิมรุ่นต้นแบบเลยนะฮะแต่ว่า
อ่าฮะ
15 โอห์มเนี่ยคุณแอนดี้เขาแจ้งเลยว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เสียงดีที่สุด
ครับผม
ที่เขาเคยฟังของโรเจอร์มาครับ ครับ
แล้ว เราไปคุยกันเรื่อง 5/9 บ้างดีกว่าเป็นซีรีส์ใหญ่ของ
ครับ
Rogers นะฮะ
ครับผม
หลายๆคนเขาก็จะสงสัยไอ้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มีไว้ทำไมฮะผม
ไอตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถปรับปริมาณเสียงแหลมได้นะครับมันก็มี -1 0แล้วก็บวก1นะครับ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้เราสามารถจูนได้บางทีแอมเราเสียงห้วนไปนิดนึงเสียงปลายแหลมได้ยินน้อยไปนิดนึงนะครับ
อือฮึ
ความเราปรับระดับความเข้มของเสียงแหลมตรงนี้ได้ครับ
แต่หลักๆแล้วควรจะเปลี่ยนไหมหรือว่าโดยค่าเริ่มต้นของมันก็โอเคอยู่แล้ว
อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่แอมพี่ๆของแต่ละท่านเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ
ครับ อือฮึ
ครับผม
จริงๆโรเจอร์ก็มีหลายสีนะครับที่
ใช่ครับ
เห็นกันนะครับในท้องตลาดก็
ครับ
2022 เนี่ยครับมีสีอะไรบ้างครับพี่ๆหลายๆคนก็สงสัย
ถ้าเป็นที่จะเข้ามาล็อตล่าสุดเลยนะครับก็คือมีครบทุกสีเลยก็คือ
ครับ
สีตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้คือสีอมสากนะครับแล้วก็มีสีวอลนัท
อ่าฮะ
แล้วก็มาเป็นสี olive
ครับ
แล้วก็มาเป็นสี rosewood นะครับหลักๆก็จะมีสีเนี่ยครับ
สีนะครับหลักๆให้ได้เลือกกันนะครับล็อตนี้ที่จะมาล่าสุดนี้ก็คือมีครบเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่
ตัวนี้150,000ฮะ
150,000แล้วตัวนู้น
ตัวนี้250,000ครับ
ก็คือปีหน้ายังไม่ขึ้นราคาใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วมันปรับขึ้นแล้ว
แต่เรายังขาย
แต่ว่า เราพยายามตรึงราคาไว้อยู่ครับครับผม
ครับ ก็ดึงราคาไว้ให้นะครับทางคุณเอ็มซาว
เราไม่อยากให้ลำโพงขี้เหร่ขี้เหร่ราคาแพงขึ้น
ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีนะครับแล้วก็ควรค่าแก่การครอบครองเพราะว่ามันเหมือนเก็บยังไงเก็บความเป็นดั้งเดิมเก็บความคลาสสิกตั้งแต่สมัยก่อน
ครับ ครับผม
ผมมองว่าเหมือนคนที่เล่นรถสมมุติเล่นรถเบนซ์อย่างเงี้ยเล่นไปถึงซีรีส์ใหม่ๆแล้ว
ใช่ ครับ
มีเงินเหลือปุ๊บ
ครับ
อยากไปซื้อซีรีส์เก่าๆเก็บ
ใช่
มันเป็นเหมือนคุณค่าทางจิตใจผมว่า
ใช่
มันเหมาะกับตัวพวกลำโพงตัวนี้มากตัวโรเจอร์ 3/5A นะครับ
เหมือนถ้าเปรียบเทียบกับรถเราไปซื้อรถเก่าเราก็ต้องเอามาบิ้วใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราต้องบิ้วก็เหมือนกับแทบจะเหมือนสร้างรถใหม่นะแต่เนี่ยคือเขาสร้างใหม่หมดเลยโดยอุปกรณ์ภายในอ่ะเขาหาแบบยุคเก่ามา
อ่าฮะ ครับ ควรค่าแก่การสะสม
อุปกรณ์ภายในก็มันก็เป็นโรงงานในอังกฤษนะที่
ว่างั้น ครับ
ทำเองเลยครับผม
อ่าฮะแล้วถ้าพี่ๆเขาสนใจอยากจะทดลองฟังอยากจะฟังเนี่ยครับติดต่อได้ที่ไหนบ้างหรือว่ามีศูนย์มี dealer บริการทางจังหวัดไหนบ้างใกล้เคียงครับ
ครับก็มี ก็มีภาคกลางนะครับ ก็มีก็คือเต่าออดิโอนะครับ แล้วก็ ที่นนทบุรีนะครับ ก็คือพี่บอลนะครับบูอินกรีนนะฮะเป็นร้านบูอินกรีนก็คืออยู่แถวนนทบุรีนะฮะก็สามารถเข้าไปฟังที่ร้านได้เลย
ครับ
แล้วก็มีที่ชลบุรีนะครับก็คือคุณพานุมาตรนะครับเพื่อนกันไฮไฟนะครับก็คือ
ครับ ครับ
สามารถอันเนี้ยคือสามารถโทรหาได้หมดเลย แล้วก็ที่สุราษฎร์นะครับ ก็คือที่ผมเองนะครับ ก็คือสามารถติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์เราจะแจ้งด้านหลังเลยนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือล่าสุดเลยนะก็คือคุณยุทธนะครับ
ครับผม
คุณยุทธก็คือเป็น M Sound สาขาหาดใหญ่นะครับ ที่จะมาดูแลให้ที่หาดใหญ่นะครับ แล้วก็อีกมีที่ภูเก็ตนะครับก็คือคุณแอดนะครับก็คือ ABS Acoustic นะครับร้าน ABS Acoustic แล้วก็มีคุณโรเบิร์ตนะครับ คุณโรเบิร์ตสายควันนะครับรุ่นคุณโรเบิร์ต Alpha Audio นะครับ
นี่ เครือ ข่ายคุณเยอะมากเลยครับเนี่ยผมนึกว่าค้าของเถื่อนเนี่ย <coughs> มาทุกภาคเลย
แล้วก็ คุณโรเบิร์ตนะครับก็คือที่ภูเก็ตเหมือนกันแถวถลางนะครับ แล้วก็มีล่าสุดเลยก็คือคุณยุ่นมาวินนะครับ
ครับผม
คุณยุ่นมาวินนี่เราก็สามารถเข้าไปฟังที่พี่ยุ่นได้เลยนะครับผม
หรือว่าจะไปดูขาตั้งด้วยก็ได้อย่างนี้ก็เป็นขาตั้งของทางคุณยุ่นมาวินนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือมีบริการส่งถึงที่โดย
หรือว่ามีบริการส่งถึงที่ก็จะเป็นพี่คุณที่รู้จักกันในวงการ
สราวุธ
Facebook นะครับ ก็คือคุณสราวุธแมกเนตนะครับ ก็คือถ้าพี่มี turn ของ
ครับ
หรือว่าไม่ turn ของก็ได้นะครับ ส่วนมากจะให้พี่วุฒิจัดการให้หมดเลยนะครับเพราะว่าพี่วุฒิค่อนข้าง
ครับผม
standby ตลอดเวลานะ
ใช่ครับก็เป็นทางคุณสราวุธแมกเนตนะครับก็บริการนะครับพี่ๆอาจจะ
ครับ ใช่ครับ
turn ของกลับมาก็ได้นะเพราะว่าเราก็รับ turn รับ ผ่อนรับทุกอย่างนะครับของเรามีครบ
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับคำถามทั้งหมดสำหรับแฟนๆโรเจอร์ก็ถ้าพี่ๆมีข้อใดสงสัยนะครับทั้งลำโพง LS 35A Classic แล้วก็ LS 59 Classic นี่ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่าเราอาจจะตกหล่นบางข้อที่เราอาจจะไม่ได้ยินมาเกี่ยวกับคำถามแต่ว่าหลักๆที่มีคนถามเยอะว่าทำไมราคามันแพงกว่าแต่ก่อน ก็อย่างที่บอกครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
ลำโพงที่กลับไปผลิตใหม่ที่อังกฤษแล้วก็เป็นแบบเดิมแบบคลาสสิก
ใช่แล้วสำหรับเสื้อ
ก็สำหรับเสื้อนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็มีร่วมกิจกรรมง่ายๆครับเพียงกดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าชื่นชอบอะไรเกี่ยวกับโรเจอร์แล้วก็อย่าลืมนะครับทิ้งเบอร์เสื้อไว้ด้านล่างนะครับในคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางคุณเอ็มซาวนะครับก็จะเข้าไปดูแล้วก็จะติดต่อพี่ๆไปนะครับแล้วก็จะส่งเสื้อไปให้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ผมกับคุณเอ็มก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ